มาแล้วครับ มาชมบรรยากาศสดๆดีกว่าครับ ตรงนี้ครับ Toyota Schaeffler Racing Car Thailand ครับ อีเวนท์ที่ 6 ครับ รุ่นนี้อยู่ในรุ่น Shaffler Cup ครับ OK1 OK2 ครับคุณผู้ชมครับทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 7 รอบสนามครับ 7 รอบสนามด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนพักกินข้าวกันอยู่ครับผมรู้ฮะ อย่าเพิ่งหายไปไหนฮะ ตรงนี้รายชื่อที่ขึ้นมา10 คันนะครับ10 คันด้วยกันครับกำลังลงสู่ grid start แล้วนะครับ มา จะบอกว่าก้าวลงอีกแล้วเหรอ โอ้โห ขยันวิ่งจริงๆนะก้าวโปรเกต นะ ลงต่อเลยโอ้กระชาพันธ์ก็ลงอีกโอ้โห เนี่ย ที่เหลือนี่หายไปไหนกันหมดครับ ไม่รู้ว่ารถไปอยู่ไหนครับ รถ10 คันนะครับที่เห็นอยู่ใน grid start มีทั้งหมด6 คัน นะ อะไรครับ ต่อให้ครับมาดูตรงนี้ก่อนครับ grid start ที่3ครับ
ตีภพ
ตีภพสิริปุลครับ9โปรเกตนั่นเองครับอู่รุงหนวดครับ ASW นะครับ ส่งเข้าประกวดครับ ต่อไปครับ
ศิลเมธครับทั้งสุธีระนนกุล
นั่นแหละครับ grid start ที่4ครับเปปเปอร์นั่นเองครับ เปปเปอร์นี่เขาไม่ลงจากรถเลยฮะ เกลนี่มีปัญหาไปนะครับธนสโชคตอนนี้มา grid start ต่อไปครับอันดับที่6ครับกระชาพันธ์แสงงามครับไม่ลงจากรถเลยกระชาพันธ์
คชพันธ์
นะสู้ๆนะเจ้าเก่งยืนให้กำลังใจอยู่นะคนทำรถกับคนขับเนี่ยบ้าพอกันนะ ไอ้นั่นก็จะทำรถทั้งวันนะไอ้นี่ก็จะขับรถทั้งวันนะไม่ยอมกันจริงๆครับสองคู่นี้ เก่งออโต้เพนติ้งฮะแถวลำลูกกานะ ต่อไปครับนี่ครับเฮียยินครับ888ครับ
สุเมธวรพาสพฤกษ์ครับ
นี่ครับป๊อปยินการันตีนี่คุณพ่อทำลูกขับแม่จ่ายตังค์หลานเชียร์ครับมาครบเลยนะครับยินการันตีครับขับรถราชกูของคุณก้องครับ 3S Beam นะครับเกียร์นี่โอ้โห sequential นะครับ ต่อไปครับ55ครับ
55นี่
สุพนัทบานเย็นครับสู้ๆครับสุพนัท
สุพนัทบาเย็นครับ
เพิ่งมาคันล่าสุดนี่ใครเอ่ย หมายเลข61
61อ่ะ61นี่ใครอ่ะ
อ๋อเจ้าต้าเอามาขับคันนี้เราอ่ะพี่ก็ว่าคันไหนอะวีออส อนันทรตั้งเนียนแน่ชัยครับวัยรุ่นบางเสาธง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 ครับ ต้าใช้คันนี้ครับ ปกติเขาจะเป็น FD ปีศาจหรือไม่ก็วีออสปีศาจฮะ เด็กคนนี้ขับอะไรก็ปีศาจไปหมดฮะ เมื่อก่อนขี่จักรยานปล่อยมือยังเป็นจักรยานปล่อยมือปีศาจเลยฮะ สุดยอดจริงฮะ น่าจะเป็นออกจากพิสตาร์ทครับ เพราะที่ชื่อมีเนี่ยมีพี่ออฟหัตถไทยชัยวันด้วยนะครับแล้วก็มีคุณโน้ตครับกิติรัตน์คัชมหิตนะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เนี่ยฮะ พิริยพงศ์กวาสุระก็ไม่ได้ลงมานะครับ ที่เราเห็นตรงนี้ โอ้โหรุ่นนี้7ค่ะ7รอบ7รอบ7รอบด้วยกันครับ ปีศาจบางเสาธงครับ ทำไมกองเชียร์ทำไม ต้องเป็นปีศาจด้วยเลยนะ รถวีออสปีศาจนี่จริงๆนี่เขาทำโดยเจ้าเบิร์ดนะ ยุทธคุณทองอะครับ คุณยุทธนะฮะ FC พี่ป๊อปเสียงหล่อครับวันนี้โอ้โห ไหนกินอะไรอะ มากินนี่เมื่อกี้โอ้โหต้องมาพูดถึงอาหารมาอีกแล้วเมื่อกี้ต้องขอบคุณฮะข้าวกล่องฮะพี่หนึ่งธเนศ
เดี๋ยวละ ได้ขอบคุณครับ
<laughs> เอาข้าวกล่องมาให้ครับขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากเลยฮะ ตอนนี้ผมกินน้ำไป1แพ็คแล้วนะฮะครึ่งวันนะฮะผมกินน้ำ1แพ็คครับกินเป็นอูฐเลยฮะ นี่ครับหมายเลข55ที่อยู่ตรงนี้นะครับลงมาก็เป็นสุพนัทบานเย็นนะครับ เขียนว่าอะไร Red Project แปะกระจกหน้ามา โอเพ่นแข่งกี่โมงอะครับฝากเชียร์พี่พงษ์ทวีด้วย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่โทรไปบอกนะมงคลคำสูง นี่ผมเป็น FC ของเอกเขานะ
ครับ
เขาส่งเนี่ยเสื้อเขามา2ตัวนะ รออยู่นะเอกนะกลับมาเดี๋ยวได้ใส่เสื้อเดินเล่นถ่ายรูปกันนะ
มงคลคำสูงในเชียร์ต้าครับ
มาสู้ๆวัยรุ่นบางเสาธงครับต้องต้าครับ
ต้าสู้
เด็กวัยรุ่นเราเยอะฮะที่เนี่ยบอกเลย นะครับ ดูฮะดูหมายเลข61ฮะดูวัยรุ่นขับเล่นนะ รุ่นต่อไปนะครับเป็น F2 F4 F5 นะครับพวกขับ2ขับ4นะครับจะอยู่ในรุ่นนั้นนะครับ ใครที่ กองเชียร์ F2 F4 F5 ครับตามเชียร์ได้เลยนะครับ อีทอนาวิน สวัสดีฟาอีทครับผม นี่พี่ออฟอยู่นี่ครับเป็น
นายครับอ๋อเป็น pit start ครับ
สตาร์ทครับพี่ออฟพไทยชัยวันครับ สนุกกี้ผู้น่ารัก ประสงค์ไกลชนะเมื่อไหร่จะกลับมาขับรถเล่นอีกนะ มางื้อสวัสดีอะไรล่ะ หายไปหมดเลยนะบำเลออะ บำเลอไม่มีมาเลยเนี่ยพี่ลงพี่แรมเนี่ยหายหมดเลย อยากเห็นมินิเงินล้านแล้วครับกลับมาวิ่งเร็วๆนะครับคุณเอกครับมีกองเชียร์เขาฝากมาครับนี่เขาพิมพ์มาแล้ว พี่เอกครับ7 รอบแป๊บเดียวครับบอกเลยฮะตรงนี้ <laughs> แก๊งนี้ก็ขับเร็วฮะ รีบฮะ มาดูครับ OK1 OK2 กำลังจะปล่อยตัวครับคุณผู้ชมครับแบบ rolling start ครับ สปินออกมาเรียบร้อยไหมปล่อยไหมเรียบร้อยครับไฟดับลงครับ ความมันในรุ่นของ Shaffler ครับ OK1 OK2 เริ่มขึ้นครับใครที่เป็นกองเชียร์ใครครับมาเลยครับ วัยรุ่นบางเสาธงก็มาครับมาดูครับ โอ้โหกระชาพันธ์ครับรถจังหวะนี้ปั๊มออกมาดอกแดกดอกแดกเลยทีเดียววิ่งหลายรอบแล้ว
อ้าวมาแล้วครับอ้าวมีสองคันเลยครับ
2 คันครับก็มีรถเยอะอ่ะ <laughs> อ๋อปีระวงศ์กังวานสุระน่าจะเป็น ตัวหรือเปล่า
นี่ครับ อ๋อธนศักดิ์โชตินะครับก็เป็น
น่าจะเป็นตัว หรือ ไม่ก็ธนศักดิ์โชติเอารถเข้ามานะครับ
อ๋อแม็กครับ
ใช่ครับใช้รถของกระชาพันธ์ได้ มาดูตรงนี้ก่อนครับมาแล้วครับวัยรุ่นบางเสาธงครับหมายเลข61กับวัยรุ่นชลบุรีครับหมายเลข11ครับเพื่อนกันครับแล้วมีเจ้าป๊อปครับ888ครับ จากกินการันตีครับ ไปฮะ นี่ครับต้าครับ ธนาธรมั่นเนตรชัย
อุ้ยมาดูครับป๊อปแม
อุ้ยป๊อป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 โอ้โหเปปเปอร์ต้องหันมองกระจกครับน่ากลัวครับโอ้โห
่ โอ้ยป๊อปนี่มันใจมันจะโหด ทำอะไรครับโอ้
อันนี้ครับ คือได้คุยกับ สุเม่นะครับบอกว่าเลี้ยวดีพี่แต่เวลาวิ่งตรงๆเนี่ยเหนื่อยหน่อยคือน้องต้องวิดพื้นหน้าดูเลยนะเพื่อขับคันนี้คือ
โอ้
มันการบังคับเลี้ยวมันจะหนักครับเหนื่อยครับ เขาเรียกว่าเป็นรถที่แรงครับ นี่ครับหมายเลข61ครับอนาธรนั่งเตียนหน้าชัยครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับจากกินการันตีครับคันนี้ครับ ที่ผมเคยบอกไว้นะถ้าดูตั้งแต่ต้นปีน่าจะจำได้กับหางหลังที่เรือนแสนนะครับกับหางหลังแท้ของลัมโบกินี่ โอ้พี่ก้องราชกูครับสุดยอดจริงครับ ทุกอย่างที่สุดจริงๆนะในรถคันนี้ ตอนนี้ครับผู้นำหายไปแล้วนะครับกับตีภพนะครับ นี่ครับตีภพครับเป็นผู้นำอยู่ครับตามมาด้วยกระชาพันธ์ครับ และก็วัยรุ่นบางเสาธงครับอนันทรตั้งเนียนหน้าใจ9ครับ9มาเยอะเลยทีเดียวครับโอ้โห9นี่ ถือว่า2สนามที่ขับได้ดีแล้วนะครับตั้งแต่สนามที่แล้วแล้วครับมาต่อตรงนี้ครับตั้งแต่วันซ้อมก็ทำเวลาได้ดีครับ มาฮะดูคู่นี้ครับมาแล้วครับอนันทรนั่งเตียนหน้าใจ เปิดออกมาครับ ทางนี้ครับเปิดมา โอบออกมาครับแล้วตัดเข้าในครับได้ไหมจังหวะนี้ ชาพันธ์ยังไม่ยอมครับ เอาพี่พูดด้วยดิครับพี่นั่งดูอย่างเดียวเลยฮะช่วยผมพูดหน่อยดิครับพี่เจมส์
อ่ะตอนนี้ซอโซ่กับเปปเปอร์นะ
พี่เจมส์นั่งมองเพลดูเพลินเลยอ่ะ
ผมไปกินข้าวไปแล้วมัน
จะตลับอะสิ
ยิ่งง่วงๆจะหลับอยู่
<laughs> แหมพี่นี่
โอ้มันไม่ได้นอนเลยไงยังไม่ได้นอน
พี่ครบรถจริงๆเลย จะ10 โมงเช้าด้วยนะ
นะโห อ่ะ
ยอด
มาดูกันครับระหว่างเปปเปอร์ครับกับซอโซ่
เอ็นนิต้าฮะ
ออต้าครับขอโทษทีครับ
นั่นไงไม่ได้นอนจริงครับ
ไม่ได้นอนจริงครับ อ่ะ ตอนนี้ต้านับตามอยู่ครับกำลังไล่บี้ซอโซ่ครับตอนนี้เอ้าต้าจะขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาได้ขึ้นลำล้อขึ้นมาแล้วขึ้นได้แล้วทำสำเร็จแล้วครับตอนนี้ครับ ซอโซ่ครับไปเปิดทางให้ ตอนนี้ต้าขึ้นมาแล้วครับอันดับมีการเปลี่ยนแปลง โอ้ตอนนี้หทัยชัยวันครับไปดูขึ้นมาเป็นอันดับที่5แล้วครับตอนนี้หทัยชัยวัน มีตอนนี้มีกี่คันครับรถ10 คัน ถึงไหม10 คันครับ โอ้หทัยชัยวันนี่เร็วมากครับ อ้าว
ตอนนี้ต้าขยับขึ้นมานะครับ
ตาครับ
ขยับขึ้นมาครับตอนนี้ก็ต้ามาไล่กดดันนะครับตีพบเป็นอันดับหนึ่งครับเวลาที่เขาทำได้1 นาที 56ครับซึ่งเจ้าต้ามาและตรงนี้ครับหทัยชัยวันครับมาแล้วครับ หทัยชัยวันครับออกจากพิทสตาร์ทนะครับตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ4อครับกับเวลาที่อาจารย์เขาทำได้นะครับเรียกว่าอาจารย์ออฟของน้องครับไม่ธรรมดาครับ
1 นาที 54 ครับผม
1:54 นะฮะโอ้โหไวทีเดียวครับนี่ครับจากสิงห์เอลมาสเตอร์มีดครับ
โอ้ย
ไล่ขึ้นมาครับ หทัยชัยวันอยู่ในรุ่น OK2 นะครับ OK2 แคมคู่นะครับ
แล้วเวลา
ส่วนศิลเมฆก็เป็น OK1 นะครับก็เป็นแคมเดี่ยวนะครับ แรงครับบอกเลยฮะคันนี้แรง
โอ้เวลาต่อรอบไทยทำได้ดีครับตอนนี้
ขยับขึ้นมาครับ ขับคันไหนก็แรงนะขับคันไหนก็เร็วครับไทยชัยวัน
ทันหรือเปล่าจะทันหรือเปล่าครับไทย นะครับ
ยืดกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้คือรถ ทุกคันนะครับยืดระยะกันไปนะครับ เก้านี่นำยาวเลยนะครับตอนนี้ พี่ออฟต้องไล่และไล่เยอะหน่อยนะครับไล่เยอะหน่อยนะครับ แต่คุณผู้ชมครับ7รอบอะเหลืออีก5รอบอะ
โอ
กด้ดันไปเรื่อยๆอะกดดันไปเรื่อยๆอะผมเผลอว่าทันนะครับ
ย ถ้าดูจากตอนนี้ความเร็วต่อรอบนี่ไทยทำมาได้ดีกว่าเพื่อนถูกไหมครับเพราะ54ถูกไหมแต่ผู้นำน่ะ56ถือว่าโอเคอยู่นะครับ7รอบบวกลบคูณหารแล้วน่าจะทันไหม
น่าจะทันนะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ต้องดูนี้ครับมาครับผู้นำครับปล่อยไปครับมาครับ 9โปรเกรสครับ
โอ้โห นะครับ ตีพบ
ความเร็วของ9โปรเกรสนะครับ max speed ของเขาอยู่ที่208กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอ้โห กับเครื่อง K ฮะ ปกติเขาไม่ได้ใช้เครื่อง K เขาเปลี่ยนมาเครื่อง K เขาบอกเล่นโอ้โหวิ่งดีมากเลยพี่ มาแล้วครับวัยรุ่นบางเสาธง
61อ่ะนี่ครับไปรุ่นบางเสาธง
กระชาพันธ์จะหมดแรงหรือเปล่า โอ้ยเลี้ยวไปไหนอะกระชาพันธ์หายไปไหนฮะออกไปไหนครับโอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โยนกลับเข้ามาครับ สอยมาเต็มมากแล้วนี่ครับกระชาพันธ์แสงงามครับ โอ้โหซอโซ่เค้กแอนด์คอฟฟี่ครับ พิมนิสราซิมี่พิมพ์เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ไปยืนกรีดอยู่ไหนครับ
ต่อโซ่สู้ๆอ่ะพิมพ์เข้ามา
นั่นแหละครับ น้องซิม
โซเล็ก
โซเล็กครับมาแล้วครับโซเล็กครับนี่ครับซอโซ่เค้กแอนด์คอฟฟี่ อยู่แถวแถววังม่วงฮะวังม่วงสระบุรีฮะสระบุรี แต่ตอนนี้อาจารย์ครับโอ้โหหทัยชัยวันครับมาอย่างรวดเร็วครับไล่ขึ้นมากดดันกับโซเล็กแล้วโอ้โหต้องดูฮะว่าโซเล็กจะทนแรงกดดันจากหทัยชัยวันได้หรือไม่ครับ
แต่
ตอนนี้หทัยชัยวันมาเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ เร็วขึ้นนะเวลาลงมาอีกด้วยครับนะคุณผู้ชมครับ
ไม่เกิน5โค้ง
แล้ว นะฮะแล้วดูเวลาของพี่ออฟนี่แล้ว max speed ของพี่ออฟนี่217 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้ตอน
แรงที่สุดนะฮะ
ครับตอนนี้
นะครับ217นะครับและไล่เกินนี้ครับมาแล้วครับ
โอ้ซอโซ่
โซเล็กจะต้องหนีครับโซเล็กจะได้หรือไม่ครับมาแล้วครับติดท้ายแล้วครับโซเล็กครับ โซเล็กครับ โอเคโซเล็กหนีแล้วครับโซเล็กมาทันแล้วครับมาแล้วครับดูครับ
เอา ปิดปิดปิด ปิดไว้หน่อยเฮ้ย
หทัยชัยวันมาแล้วครับ โอ้โหใน sector นี้เร็วจริงๆครับอ้าวก้าวโปรเกรสครับกลายเป็นโกโก้คันครับอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับกับรถผู้นำครับ
เอา อุ้ย โอ้ เอาแล้วครับ แม่ โอ้ยน่าเสียดายครับอย่างนี้
ฟันตุยมาเลยฮะ
โอ้
ไม่รู้อะไรแล้วครับตอนนี้ครับน่าเสียดายครับกับก้าวโปรเกรส
เสียดายจริงๆ เอา โซเล็ก ต้องปิดหัดไทยให้อยู่ครับ พยายามปิดอยู่ หาไทยรับรองว่าที่ผมบอกไม่เกิน3โค้งสงสัยจะไม่ใช่แล้วครับ เอา ซอโซ่ยังปิดลายในได้อยู่ครับตอนนี้ พยายามขึ้นสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับแม่ไทยชัยวันครับขึ้นมา แซงซอโซ่ครับเรียบร้อย โซเล็กโดนแล้ว
ตอนนี้ ครับวัยรุ่นปีศาจครับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับอนันทรนั่งเรียนหน้าชัยครับวัยรุ่นบางเสาธงนะครับและตอนนี้หทัยชัยวานขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ครับและรอบนี้ครับยังเหลืออีก3รอบนะฮะไม่รู้ว่าหทัยชัยวันจะเข้าไปใกล้กับ
ครับ
ต้าได้มากแค่ไหนตอนนี้เก็บมาทีละลำทีละลำครับ กระชาพันธ์ตกลงไปครับ ตอนนี้กระชาพันธ์ตกลงไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยอยู่ในรุ่น OK2 หมดเลย
ครับ
นะครับ อ้าวแต่เกิดอะไรขึ้นกับศิลเมธครับ เข้าพิษเหรอฮะ
อ้าว
โอ้ศิลเมธเข้าพิษครับ
ป๊อป
ไม่รู้รถเป็นอะไรครับวิ่งได้ไม่กี่รอบเท่านั้นว่าซุปเปอร์หายไปไหน นะฮะ ยังไม่ยอมครับกระชาพันธ์บอกว่าผมขอตามลายพี่ออฟหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นพี่ออฟวิ่งในนี้ฮะกระชาพันธ์นี่ก็ถือว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับในการที่เพิ่งเริ่มแข่งขันได้ปีนี้ปีที่2นะครับแล้วมาแรงทีเดียวนะครับ รถของกระชาพันธ์เนี่ย max speed เขาอยู่ที่210นะครับส่วนอาจารย์ออฟเนี่ย max speed อยู่ที่217นะครับ ถือว่าแรงนะฮะ นี่ครับวัยรุ่นครับวัยรุ่นขับคนเดียวเลยครับไม่ง้อใครเลยฮะ
มาแล้ว
และมาแล้วครับเหมือนวัยรุ่นมาแล้วฮะเห็นไหมฮะวัยรุ่นบางเสาธงครับเอาแล้วครับหัวโค้งกับท้ายโค้งครับหัวโค้งวัยรุ่นบางเสาธงท้ายโค้งเป็นหทัยชัยวัฒน์
แล้วมาแล้วด้วย
เดี๋ยวดูครับ มาแล้วครับไล่เข้ามาเรื่อยๆครับ
จะรู้ตัวหรือเปล่า
นี่ครับเห็นไหมฮะเห็นหลังๆแล้วนะครับเห็นไวๆอยู่ข้างหลังแล้วครับ2รอบเท่านั้นครับ อนันทรตั้งเดียนาชัยครับจะเจอกับหทัยชัยวัฒน์หรือไม่ครับอนันทรที่ใช้คันนี้ครับโดย GTR Shop ครับเต้เต้นั่นเองครับ
เจ้าตัวจะรู้หรือเปล่าครับว่าหทัยใกล้เข้ามาแล้วครับ มาครับ เนียนๆมาอยู่คนเดียวครับ
ไปดีๆครับเต้ ต้ามองกระจกอยู่ฮะ
โอ้ย
ต้ามองกระจกอยู่
มีลุ้นมีลุ้น
ไป
มีลุ้นครับ
มาไล่น็อกรอบกับนี่แล้วเหรอโตพิริยพงษ์แล้วเหรอ เอาไม่ใช่ครับสุพนัทบานเย็นครับอ๋อเปิดให้ครับไปครับสุพนัทบอกไปก่อนเลยต้านายปีศาจ ขับเร็วไปหมดทุกอย่างเลยนะฮะ นะ ถ้าใครอยากให้เร็วนะลองให้ต้าขับจักรยานได้ฮะ เดี๋ยวก็จับจักรยานให้จับเร็วฮะ เอาไปครับไปต่อครับยังไม่จบครับ
ยาวกันไปครับ
มงคลคำสูงบอกรอเขาหน่อยรออะไรเล่าไปแล้ว ไม่รอใครแล้ว อ้าวกองเชียร์กระชาพันมาครับพิมพ์กันมาเยอะแยะเลยครับตอนนี้ นะครับสองรอบครับสองรอบฮะอย่าบอกว่ามาลุ้นกันรอบสุดท้ายนะไม่อยากมาให้ผมเหนื่อยนะ ชอบให้เหนื่อยทุกทีเลย นี่ครับ อนันทรนักเรียนนักชัยครับเรียกว่ามาร่วมสนุกกับรายการนี้เป็นสีสันนะครับต้านี่แข่งกับเรามาตั้งแต่โอ้โหตอนเด็กๆที่เพิ่งเริ่มเนี่ยผมเห็นนะครับจากโกคาร์ทนะครับเยาวชนโกคาร์ทครับ
โอ้ยรอบ
มาแล้วครับ
เอารอบสุดท้ายแล้วครับ
รอบสุดท้ายครับหทัยชัยวันครับ มาแล้วครับหวดมาเรื่อยๆครับ ตาสู้ๆฮะกองเชียร์บอกตาสู้ๆฮะ ตาก็ต้อง แข่งกับตัวเองครับ ไม่มีอะไรใครทำอะไรเขาได้ครับเขาไปได้เขาไปครับ ชัยชัยวันครับกดดันมาเรื่อยๆครับจากสิงห์เอลครับมาสเตอร์มีดครับ ขยับเข้ามาแล้วครับมาแล้วครับขึ้นมาครับในถึงจังหวะนี้ยังไม่ถึงครับ อยากแข่ง เอาละครับ 6-1 ครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา ใกล้แล้วใกล้แล้วครับ final lap แล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับหทัยชัย ต้าครับกำลังหนีการกดดันของหทัยชัยวันครับซึ่งห่างมากนะฮะไม่รู้ว่าหทัยชัยวันจะเข้ามาชิดได้แค่ไหน
มากอยู่มากอยู่
นะครับ แต่ถ้าแบบนี้ไม่น่ามีปัญหากับวัยรุ่นบางเสาธงครับ ขับอะไรก็ปีศาจอย่างที่บอกฮะนะครับ ลองเอาลูกหมาลูกแมวให้เขาขับเลยฮะก็ปีศาจเหมือนกันนะฮะ
ต้าน่าจะรู้ตัวเพราะว่าเวลาต่อรอบนี่เร็วขึ้นเพราะปกติ1นาที55นี่เป็น1นาที54เท่ากับไทยชัยวันแล้วครับ
best ครับ best อันนั้น best
อ้าวเหรอครับ
เขาเรียกว่า best ครับ last last ครับ
นี่ไงนี่ไง
last คือ last
อาดิลาสไง
ครับถ้า best ก็คือเท่าไหร่นะ54
นี่ก็54ไง
best สิฮะอ่าน best
54เท่ากัน
นั่นแหละ พี่ก็โหพยายามบอกให้ไปใส่แว่นก็จะเถียงอยู่นั่นแหละใส่แว่นได้แล้ว มาครับเรียบร้อยครับ
ไม่ทันครับ
วัยรุ่นบางเสาธงครับรับที่1ไปครับส่วน
เรียบร้อย
นี่ฮะหทัยชัยวันครับ ที่ 2ครับที่3ครับไม่ใช่ใครครับ
พี่ออฟ คชาพันธ์แสงงามแสงงาม
วิ่งทั้งวันไม่เหนื่อยเลย นะฮะวิ่งทั้งวันไม่เหนื่อยจริงๆ รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไป F2 F4 F5 ครับปากทางพิษได้เลยนะครับ F2 F4 F5 ไปเจอกันที่ปากทางพิทได้เลย นะครับ
จบไปอีกหนึ่งรุ่นครับ
จ้า
เดี๋ยวเราไปดูมันครับ
มันไหมมันไหม ไป เดี๋ยวไปดูไฮไลท์มันๆกันดีกว่าครับแล้วมาชมบรรยากาศที่ปาร์คเฟิร์มครับ